สวัสดีครับ หลวงกิจครับ หรือว่ากิตติครับ เอาบ้านมาฝากครับคนไหนดูจากกิตตินะครับมาบอกลุงนัทเลยครับ บ้านลุงนัท บ้านลุงนัทไม้เก่า บ้านลุงนัทค้าไม้ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ใครดูจากกิตติบอกลุงนัทต่อรองได้ หลังนี้นะครับหน้ากว้าง3 เมตรครับ ลึก7 เมตร 70 เซนโอ้โห7 เมตร 70 เซนนะ ระเบียงนะ3 เมตรคูณ1 เมตร 90นะ เกือบ2 เมตรเลยขาด10 เซนเกือบ2 เมตรเลย ห้องน้ำครับ กว้าง3 เมตร ขอโทษทีห้องน้ำช่วงหลังห้องน้ำเนี่ย3 คูณ 2แต่ก็ตัดไปครึ่งหนึ่งสรุปว่า ห้องน้ำนี่ก็คือ1 เมตร 80คูณ1 เมตร 50แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยหน้าห้องน้ำ1 เมตร 80คูณ1 เมตร 50เกือบ2 เมตรเลยนะมะ เนี่ยเกือบ2 เมตรเลยนะ ระเบียงเกือบ2 เมตรเลยนะห้องนอน4 เมตร ทั้งหมดเลยครับท่านผู้ชม ตั้งแต่หัวมุมด้านหน้ามาถึงท้ายห้องน้ำเนี่ย7 เมตร 70 เซนขายถูกมากเลยขายเร่งด่วนขายเร่งด่วนนะ หลังใหญ่ขนาดนี้พื้นที่อยู่ที่ 23.1 ตารางเมตรนะครับ ปกติ6คูณ38 ตารางเมตรขาย 299,000 บาทแต่ลุงนัทขายถูก 350,000 บาทนะครับต่อรองได้บอกว่าดูมาจากกิตตินะครับวันนี้หลวงกิจ Channel มาฝากครับนี่บ้านหลังคาซ้อนไปข้างหน้าซ้อนมาข้างหลังจะเรียกทรงจั่วซ้อนหน้าซ้อนหลัง นะแต่ลุงนัทบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้บอกว่ามาริลามาริซ้อนมาริซ้อน ได้หมดเรียกไงก็ได้ขวานอนนะเสคูณนิ้วครึ่ง8นะเสนิ้วครึ่ง8สวยเสาหน้า6นะเดี๋ยวเราไปดูด้านในส่วนด้านขวางนู้นผมไม่ดูแล้วเพราะว่ามันมีข้าวของวางเกะกะติดอยู่นะครับแต่ให้ดูด้านหน้าก่อนดีกว่า นะครับตรงนี้นะเกือบ2 เมตรนะท่านผู้ชม นะระเบียงเกือบ2 เมตรนะ นี่คือจัดให้ลูกค้าเหลื่อมๆนะ คนอื่นจัด7 เมตรนะลุงนัทจัดให้7 เมตร 70เลย77 70 เซนโอ้โหเยอะนะนี่พื้นที่หน้าบ้านนะ วันก่อนผมลงไป400,000นะลุงนัทบอกลดเลย350,000 บาทพอไม่ต้องเอามากเลยเอาให้ก็อยู่ได้พออยู่ได้ลูกค้าอยู่ได้โอเค ค่าใช้จ่ายนะค่าน้ำค่าไฟค่าลูกน้องพอแล้ว นะครับตัวเองเหลือนิดเดียวก็ช่างนั่นคือลุงนัทบอก นะผมขึ้นมาแล้วนี่ดู นะหลวงกิจ Channel มาฝากนี่3ขั้นบันไดนะครับขึ้นไปดู นี่เกือบ2 เมตรนะท่านผู้ชมนะเมตร 90 จริงๆแล้วผมดูเมื่อกี้ผมคำนวณนะผมบอก2 เมตรไม่ใช่ผมวัดแล้วเมตร90หมายถึงว่าจากเสานู้นไปข้างหลัง ลึกไปข้างในอ่ะเมตร90แล้วก็กว้าง3 เมตรนะครับนี่คือลักษณะการทำให้ดูรายละเอียดมีหยดน้ำล้อมรอบเสาอะไรก็โอเคดีนะครับเก็บมอบเก็บปลูกเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับนี่ฮะหน้าห้องครับหน้าห้อง ครับบานประตูก็เป็นบานประตูบานใหญ่นะครับนี่ฮะ ขวางขวานี่ขวางซ้ายเป็นบาน ประตูสไลด์นะสไลด์เนี่ยผมสไลด์ดูฮะ นี่สไลด์ให้ระดุงมาหนึ่งบานนะท่านผู้ชม บานประตูสไลด์ออกซ้ายขวานะครับความสูงประมาณ2 เมตรนะครับเข้ามาข้างในนะฮะท่านผู้ชมนี่ฮะ3 คูณ 4ห้องนอน นะฮะซ้ายด้านซ้ายมีหน้าต่างอยู่4 บาน ข้างขวามีอยู่4 บานนะครับทรงยาวนะครับบานปิดเปิดนี่ข้างบนนะดูข้างบนฝ้าเพดานนะ2 หลุม หลุมสี่เหลี่ยมหลุมก็ความต่างก็ประมาณ12 เซน ถึง15 เซนนะครับ2 หลุมก็ประมาณ30 เซนนะฮะมีไฟพร้อมระบบไฟพร้อมนี่ปลั๊กไฟตัดไฟให้ปลั๊กข้างล่างนะฮะปลั๊กไฟนะฮะอยู่ตามมุมห้องหรือปลั๊กเสียบนะครับโอเคนะฮะ วาง เตียงนอนได้ตู้เย็นได้สบายเลยโอเคนี่คือพื้นที่ห้องน้ำครับก็1 เมตร 80นะครับ1 เมตร 80แล้วก็กว้างเมตร 50น่าใช้สอยหน้าห้องน้ำนะท่านผู้ชมมีบานประตูบานทึบนี่ฮะไฟให้พร้อมเลย ไฟ LED ทรงกลมซาลาเปานี่ประตูห้องน้ำครับประตูห้องน้ำก็1 เมตร 50คูณ1 เมตร 80นะครับโอเคนะ บ้านหลังนี้ถือว่าใหญ่นะท่านผู้ชมค่อนข้างใหญ่นะ 23.1 ตารางเมตรขาย 350,000 บาทต่อรองได้ปกติก็ขายก็3 คูณ 6นี่ก็ขายกันแล้วเกือบ 300,000นะ นี่ของลุงนัทใหญ่กว่าขายถูกกว่านะครับความสูงของบ้านก็อยู่ที่ประมาณ 60-70 เซน3ขั้นบันไดนะครับนี่หยดน้ำล้อมรอบนะครับหลังใหญ่จริงๆหลวงกิตเอามาฝากก่อนซื้อก็อย่าลืมบอกลุงนัทนะว่าดูมาจากกิติแล้วก็ลุงนัทก็ลดราคาให้นะครับแต่ว่าลดเท่าไหร่ในความสามารถลูกค้านะครับเพราะว่าราคาที่ตั้งไปก็ถูกเหลือเกินนะครับโอเคลุงนัทพูดไม่ยากใจดีครับอยู่พระนครศรีอยุธยาครับกดติดตามให้ด้วยครับสวัสดีครับ